แบบรูปและความสัมพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยครับ 1 2 4 7 11 แล้วจำนวนต่อไปคือจำนวนอะไรครับ หากเราสังเกตจะเห็นได้ว่าจาก 1 มาเป็น 2 จาก 2 มาเป็น 4 จาก 4 มาเป็น 7 และจาก 7 มาเป็น 11 มีการเพิ่มขึ้น แต่การเพิ่มขึ้นนั้นไม่ใช่การเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกัน เดี๋ยวเรามาช่วยกันสังเกตครับ จาก 1 มาเป็น 2 เพิ่มขึ้น 1 จาก 2 มาเป็น 4 เพิ่มขึ้น 2 จาก 4 มาเป็น 7 เพิ่มขึ้น 3 จาก 7 มาเป็น 11 เพิ่มขึ้น 4 แล้วจาก 11 ไปหาจำนวนที่เราต้องการล่ะครับ จะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เอ่ย เพิ่มขึ้น 5 ดังนั้นจะได้จำนวนที่เราต้องการคือ 11 บวกด้วย 5 เท่ากับ 16 เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยครับ 5 10 30 120 600 แล้วจำนวนต่อไปล่ะครับ คือจำนวนใดเอ่ย หากเราสังเกตจะเห็นได้ว่าจาก 5 มาเป็น 10 จาก 10 มาเป็น 30 จาก 30 มาเป็น 120 และจาก 120 มาเป็น 600 จะมีการเพิ่มขึ้น แต่ไม่ใช่การเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกัน จะเห็นได้ว่ามีการเพิ่มขึ้นทีละมากๆ เรามาช่วยกันสังเกตทีละตัวกันครับ จาก 5 มาเป็น 10 เกิดจากการคูณด้วย 2 จาก 10 มาเป็น 30 เกิดจากการคูณด้วย 3 จาก 30 มาเป็น 120 เกิดจากการคูณด้วย 4 จาก 120 มาเป็น 600 เกิดจากการคูณด้วย 5 แล้วจาก 600 มาเป็นจำนวนที่เราต้องการล่ะครับ จะเกิดจากการคูณเท่าไหร่เอ่ย เกิดจากการคูณด้วย 6 ดังนั้นเราจะได้จำนวนที่เราต้องการหาคือ 600 คูณด้วย 6 ซึ่งมีค่าเท่ากับ 3,600 นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยครับ ในการจัดโต๊ะและเก้าอี้ โต๊ะ 1 ตัวจะใช้เก้าอี้ 6 ตัว โต๊ะ 2 ตัวจะใช้เก้าอี้ 10 ตัว และโต๊ะ 3 ตัวจะใช้เก้าอี้ 14 ตัว หากต้องการจัดโต๊ะ 10 ตัวจะต้องใช้เก้าอี้กี่ตัว จากโจทย์ เนื่องจากโต๊ะ 1 ตัวจะมีเก้าอี้ที่อยู่ด้านข้าง 4 ตัว ซึ่งจะได้เป็น 1 คูณด้วย 4 จากนั้นจะมีเก้าอี้ที่อยู่หัวโต๊ะอีก 2 ตัว ดังนั้นจะทำการบวก 2 ซึ่งจะเท่ากับ 6 ต่อมาโต๊ะ 2 ตัว โต๊ะ 2 ตัวจะมีเก้าอี้ที่อยู่ด้านข้างคือ 2 คูณด้วย 4 จากนั้นนำจำนวนเก้าอี้ที่อยู่ตรงหัวโต๊ะมารวมกัน นั่นคือ 2 ซึ่งจะมีเก้าอี้ทั้งหมด 10 ตัว ต่อมาโต๊ะ 3 ตัว โต๊ะ 3 ตัวจะมีจำนวนเก้าอี้ที่อยู่ด้านข้างคือ 3 คูณด้วย 4 จากนั้นรวมกับเก้าอี้ที่อยู่ตรงหัวโต๊ะอีก 2 นั่นคือบวกด้วย 2 ซึ่งจะมีเก้าอี้ทั้งหมดอยู่ 14 ตัว ดังนั้นหากจัดโต๊ะ 10 ตัวจะต้องใช้เก้าอี้ที่อยู่ด้านข้างคือ 10 คูณด้วย 4 จากนั้นบวกด้วยจำนวนเก้าอี้ที่อยู่ตรงหัวโต๊ะอีก 2 ตัว นั่นคือบวกด้วย 2 ดังนั้นจะมีจำนวนเก้าอี้ทั้งหมด 42 ตัว นั่นคือจัดโต๊ะ 10 ตัวจะต้องใช้เก้าอี้ 42 ตัว